ดวงรายวัน 2 กันยายนคนวันพฤหัสนะครับ วันนี้คนวันพฤหัสนั้นมีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามานะครับ เกิดความสำเร็จสร้างชื่อเสียงได้โดยง่าย การงานนั้นเกิดอะไรแบบฟุกๆได้เช่นเดียวกันนะครับ อะไรอะไรที่ไม่ได้คาดหมายคาดหวังไว้ มีเกณฑ์สำเร็จได้โดยสูงครับ การงานนั้นเด่นด้านการติดต่อสื่อสารการเข้าสังคมนะครับ การต่างประเทศ การงานมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงวันนี้เด่นด้านความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่อะไรไม่เคยทำมีเกณฑ์สำเร็จได้สูงนะครับ วันนี้พบมิตรภาพ พบกัลยาณมิตรช่วยเหลือได้ดีครับ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยครับ ส่วนด้านการเงินนะครับ การเงินวันนี้หมุนเวียนคล่อง หมุนเวียนดี แม้ว่าจะยังไม่มั่นคงก็ตามครับ ส่วนในด้านความรักนะครับ ความสัมพันธ์นั้นวันนี้ดูดีครับ เข้าอกเข้าใจ รู้ใจกันดี เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้นั้นอยู่ที่ 90% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนั้นคือสีโทน แดง ขาว ครีม เหลือง เขียว ส้ม แสด น้ำตาลเข้ม ดำ เทา และสีผสมนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่บุปการี ความกตัญญูคือสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้ เลขเด่นนั้นคือเลข 3 6 แล้วก็ 0 นะครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ